นาบุคลากรป้อนอุตสาหกรรมเป้าหมายด้วย ปัจจุบันค่ะประเทศเยอรมันเนี่ยนะเป็นคู่ค้าสำคัญการลงทุนในไทยมากเป็นอันดับที่ 4 ในกลุ่มประเทศสหภาพยุโรป ซึ่งก็มีบริษัทเยอรมันมากกว่า 6,000 บริษัทเข้ามาลงทุนในไทย โดยเฉพาะนักธุรกิจรายใหญ่ที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงค่ะไม่ว่าจะเป็นบริษัทซีเมนต์ Mercedes-Benz บริษัท BMW นะคะก็ ยังมีอีกมากมายค่ะโดยเอกชนเยอรมันเนี่ยก็แสดงความสนใจที่จะมาลงทุนในพื้นที่ EEC มากขึ้น ด้วยความเชื่อมั่นในศักยภาพของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการลงทุน ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และก็ส่งผลให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางบก เรืออากาศของภูมิภาคในอนาคตอันใกล้ค่ะ
เยอรมนีถือว่าเป็นคู่ค้าที่ดีของประเทศไทย ธุรกิจอุตสาหกรรมเขามีศักยภาพนะครับ บริษัทมาตั้งในไทยมากกว่า 600 บริษัทด้วยกันครับ และมีอีกหนึ่งองค์กรครับที่ณตอนนี้ต้องจับตาดูก็คือการเข้า IPO ของบริษัท i-Tail Corporation จำกัดมหาชนครับ บริษัท i-Tail Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า ITC จะเสนอขายหุ้นครั้งแรกกับประชาชนหรือว่า IPO วันที่ 22-25 พฤศจิกายนนี้ ช่วงราคาอยู่ที่ 30-32 บาท นี่เป็นโอกาสครั้งสำคัญครับที่จะได้ร่วมธุรกิจกับ 1 ใน 10 ผู้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงระดับโลกจากกลุ่มไทยยูเนียน โดยผู้ลงทุนต้องชำระที่ราคา 32 บาท ก่อนจะมีการประกาศราคาสุดท้ายในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดการจองซื้อหุ้น ITC ได้ที่ผู้จัดจำหน่ายหลักทรัพย์ทั้ง 11 ราย ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมและดาวน์โหลดหนังสือชี้ชวนเสนอขายหลักทรัพย์ได้ที่ www.i มีขีดกลางด้วยนะครับ tail tail.com/investors ครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ
ค่ะถือเป็นคำพูดคลาสสิกเลยทีเดียวนะคะการศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนทุกอย่างเป็นประโยชน์จริงๆ คุณผู้ชมคะนี่คือทั้งหมดค่ะของเศรษฐกิจ insight ที่มีมาฝากกันนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะส่วนตอนนี้เราสองคนคงต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เช้าวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ พระมหาอ้ายธีรปัญโญ มีข้อคิดพิชิตความทุกข์มาฝาก